ค่ะเอ่อสำหรับ scenario ที่ เจ็ด นะคะ จัดทำโดย Extern ทันชนกพูนภกา และ Extern ติสนันลิขิตเจริญพันธ์ค่ะสำหรับโจทย์ข้อแรกนะคะ ก็คือการหาหลักฐานมาสนับสนุนหรือว่าคัดค้านข้อความดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อความแรกนะคะก็คือการใช้chlorhexidine และ povidone iodine ร่วมกันเนี่ยดีกว่าการใช้chlorhexidine หรือว่า povidone iodine อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งจาก paper ที่เราหามานะคะ ก็คือการใช้ systematic review แล้วก็ meta analysis ค่ะ โดยรวบรวมจาก paper ที่ publish ออกมาเนี่ย สองร้อยหกสิบห้า paper แล้วก็คัดมาจนเหลือ สี่ paper ที่ใช้ได้ค่ะ ซึ่งจาก สี่ paper นี้เนี่ยมี หนึ่ง paper ที่วัดเอ่อเรื่องของ S S I rate โดยตรงเลย และอีก สาม paper เนี่ยวัดเป็นเรื่องของ bacterial colonization ค่ะ ซึ่งจากทั้ง สี่ paper เนี่ยก็คือสรุปตรงกันค่ะว่าการใช้ combine กันเนี่ยส่งผลให้ลด surgical site infection เนี่ยได้ดีกว่าการใช้ไอโอดีนหรือว่าใช้chlorhexidine อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะสำหรับประโยคที่ สอง นะคะ ก็คือบอกว่าการใช้ไอโอดีนเนี่ยดีกว่าการใช้chlorhexidine ไหม หรือว่าประโยคที่สามเนี่ยก็คือบอกว่าการใช้chlorhexidine เนี่ยเป็นตัว pre เป็นตัว prep skin ก่อนผ่าตัดเนี่ยให้ผลที่ดีกว่าการใช้ไอโอดีนค่ะ ซึ่งจาก paper ที่เราหามาเนี่ยก็คือเป็น paper ที่เกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลการใช้antiseptic ในเรื่องของการ preoperative ค่ะ โดยเปรียบเทียบระหว่าง chlorhexidine และ povidone iodine ค่ะอ่าซึ่งอันนี้เป็นวิธีการรวบรวมแบบ systematic review แล้วก็ meta analysis ค่ะ ซึ่งจาก paper นะคะก็คือสรุปได้ว่าการใช้chlorhexidine ส่งผลดีกว่าการใช้ povidone iodine ค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเราแยกผลออกไปเป็นทั้งแผล clean con แล้วก็แผล clean ค่ะ ก็คือยังให้ผลตรงกันว่า chlorhexidine เนี่ยให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าค่ะ นอกจากนี้นะคะมีอีก paper หนึ่งค่ะ ตีพิมพ์ใน cambridge.org ค่ะ ก็คือสนับสนุนว่า chlorhexidine เนี่ยส่งผลเรื่องของ surgical site infection เนี่ยลดลงค่ะ น้อยกว่าการใช้ povidone iodine เป็น antiseptic ค่ะ ค่ะสำหรับข้อ สอง นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะมาหากันว่า แล้วควรใช้อะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดระหว่าง chlorhexidine ไม่ว่าจะเป็นในแอลกอฮอล์หรือว่าใน water หรือว่าเป็น povidone iodine ค่ะ ซึ่ง chlorhexidine ใน water เนี่ยดีกว่า povidone iodine ไหม แล้วก็การ scrub หรือการไม่ scrub ต่างกันหรือไม่อย่างไรค่ะ อันนี้เป็น paper ที่เราค้นมาเพิ่มนะคะ เป็นเกี่ยวกับการเปรียบเทียบของ chlorhexidine ที่อยู่ในแอลกอฮอล์หรือว่าเป็นพวก chlorhexidine in water ค่ะ ซึ่งจาก result ของเราเนี่ยนะคะ ก็คือพบว่า paper เนี่ยรวบรวมคนมา หนึ่ง เก้าร้อยสิบหก คนค่ะ โดยแบ่งเป็น สี่ร้อยห้าสิบสี่ คนที่ใช้เป็น antiseptic เป็น alcoholic chlorhexidine ค่ะ และอีก สี่ร้อยหกสิบสอง คนที่ใช้เป็น aqueous chlorhexidine ซึ่งผลเนี่ยออกมาว่าไม่มีการต่างกันอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ระหว่าง chlorhexidine ในแอลกอฮอล์และ chlorhexidine ใน water ค่ะ
ครับก็สำหรับ paper ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นคำถามข้อที่ถามว่า scrub กับไม่ scrub ต่างกันหรือไม่นะครับ ก็สำหรับ paper ที่หามานะครับ เป็น paper ที่เกี่ยวกับว่าเอ่อดู complication ของ surgical site infection โดยที่จะเทียบเกี่ยวกับการ scrub ก่อนทำการ painting โดยจะเทียบกับการที่ painting อย่างเดียวโดยไม่ scrub นะครับ ซึ่งก็ paper นี้เป็น paper systemic review แล้วก็ meta analysis ที่รวบรวมข้อมูลมาจากเอ่อ clinical trial ในพวก PubMed แล้วก็ Science Direct แล้วก็ Cochrane Database นะครับ Cochrane นะครับ แล้วก็โดยที่เราจะเลือกผลเนี่ยเป็นตัวของ surgical site infection skin colonization แล้วก็ adverse effect เป็นผลที่เรานำมาดูนะครับ แล้วก็ข้อสรุปเนี่ยก็คือจากตัวของ paper ที่เลือกมาเป็น systemic review สาม อัน meta analysis อีกหลาย ๆ อัน ผลออกมาว่ามีแค่หนึ่ง study ใน meta analysis ที่บอกชัดเจนว่ามี adverse effect ต่างกันนะครับ โดยที่หนึ่ง paper นั้นจะบอกว่าจะมี event ที่น้อยกว่าถ้าเราทำการ scrub นะครับ ส่วน paper อื่น ๆ เนี่ยบอกว่าไม่ได้มีความต่างที่ชัดเจนระหว่างการ scrub กับไม่ scrub ก่อนทำการผ่าตัดครับ ถ้าในกรณีที่มันไม่ได้ตรงตรงที่เราจะทำการผ่าตัดเนี่ยสะอาดดีไม่ได้มีการอะไรที่สกปรกชัดเจน และได้มีการเหมือนอาบน้ำหรือทำอะไรเตรียม pre-op มาก่อนเล็กน้อยครับ ครับสำหรับข้อที่ สาม นะครับ ก็จะเป็น โควิด สิบเก้า pandemic เนี่ย แล้วก็การฉีดวัคซีนป้องกันเนี่ย มีผลต่อการทำ skin preparation อย่างไรนะครับ ก็สำหรับ paper แรกเนี่ยเลือกมาจาก American Journal นะครับ ก็เป็น paper ที่เกี่ยวข้องกับการที่มี surgical site infection ในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย มากขึ้นน้อยลงอย่างไรนะครับ ก็สำหรับ paper นี้นะครับเอ่อตอนแรกเนี่ยที่เขาดูมาเนี่ยก็คือ paper เนี้ยเขาไปดูงานวิจัยอื่นๆมาด้วย แล้วเขาบอกว่าในช่วงที่มีโควิด สิบเก้า เนี่ย เหมือนจะมี device association infection ที่มากขึ้น แล้วก็ surgical site infection ที่น้อยลงนะครับ แต่ว่าพอเขาไปทำดูผลจริงๆแล้วที่ตอนแรกเนี่ย surgical site infection มันน้อยลง เพราะว่าเหมือนช่วงโควิดช่วงแรกๆเนี่ยมันยังไม่ได้ทำการผ่าตัดเยอะ ก็เลยทำให้มี surgical site infection ที่น้อยลง พอเขาลองไปเก็บข้อมูลเองจริงๆแล้วเนี่ย ก็เหมือนที่จะพบว่าจากการที่เป็นโควิด สิบเก้า แล้วเริ่มกลับมาทำการผ่าตัดเนี่ย มันทำให้ระหว่างการผ่าตัดเนี่ยมี condition เงื่อนไขในการทำเนี่ยเยอะขึ้น ในการทำต่างๆ หัตถการต่างๆเนี่ย ระหว่างการผ่าตัดเนี่ยต้องมีการเบรกไปทำนู่นทำนี่ก่อนเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เขาก็เลยคิดว่าน่าจะส่งผลเพิ่มเติมทำให้มี ความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อเอ่อ surgical site infection ได้มากขึ้น โดยผลก็คือ อ่ามีความอ่ามีโอกาสที่จะติดเชื้อมากขึ้นจริง แล้วก็เขาได้แนะนำขั้นตอนต่างๆมาว่า จะมีปัจจัยอะไรบ้างที่เราควรจะทำก่อน หรือว่าทำร่วมระหว่างการผ่าตัดเพื่อที่จะลด surgical site infection นะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็น paper เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนว่ามีผลเกี่ยวกับการผ่าตัดหรือว่า surgical site infection หรือว่าการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดยังไง ใน paper นี้นะครับเขาก็ได้สรุปออกมาว่า ควรที่จะในในคนไข้ที่เราสามารถเป็น elective surgery สามารถเลือกวันผ่าได้ ควรที่จะได้รับเอ่อ final dose หรือ booster dose ของตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยสองสัปดาห์ก่อนการทำการผ่าตัดจริงนะครับ เพราะว่าเขาเชื่อว่าหลังจากที่ผ่านไปแล้ว สอง สัปดาห์หลังจากที่ได้รับวัคซีนเนี่ย ตัว side effect ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไข้หรือว่ามีเอ่อเป็นบวมแดงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเป็น side effect รุนแรง พวก thromboembolic thromboembolic event ต่างๆเนี่ยครับ มันจะเกิดขึ้นภายใน สอง สัปดาห์ Guillain-Barré อะไรอย่างงี้ก็จะเกิดขึ้นภายใน สอง สัปดาห์ ดังนั้นถ้าเราเว้นระยะห่างไป สอง สัปดาห์เนี่ย เราก็จะสามารถตัดพวก complication ของวัคซีนไปได้ แล้วก็สามารถประเมินพวก surgical site infection หรือทำอะไรต่างๆ ได้ตามการผ่าตัดปกติครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นคำถามข้อที่ สี่ นะครับ ก็คือ โปรไบโอติกมีผลต่อ surgical site infection อย่างไรนะครับ ก็สำหรับ paper ที่เราหามาเนี่ย ก็จะเป็น paper ที่บอกบอกว่าโปรไบโอติกเนี่ยมีส่วนช่วยในการป้องกัน surgical site infection นะครับ โดยที่ paper เนี่ยบอกว่า ในกลุ่มคนไข้ที่เป็น colorectal cancer นะครับ และได้ตัวของ surgical เอ่อ ได้ตัวของโปรไบโอติกไปเนี่ย จะสามารถที่จะช่วยลด หรือว่าลดจำนวนลด incidence ของตัว surgical site infection ในกลุ่มที่ได้รับโปรไบโอติกได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการ present ครับ ขอบคุณครับ